ร้านเรอเลศคาเฟ่บางปูคาเฟ่และร้านอาหารสวยบรรยากาศดีเป็นโซนใหม่ของร้านอาหารครัวบุญเลิศบางปูค่ะการตกแต่งร้านเรียบหรูมีความเป็นธรรมชาติมีมุมถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆหลายโซนทั้งโซนกำแพงดอกไม้โซนสวนสีเขียวและโซนนั่งริมน้ำ วันนี้เราสั่งเครื่องดื่มเป็นสตรอเบอรี่ปั่น oh, <baby. S 1> และกาแฟเอสเปรสโซเย็น e ค่ะเราสั่งเป็นฮันนี่โทสผลไม้ ทานคู่กับไอศครีมวานิลาค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศรอบๆร,ร,ร้านกันนะคะ Again. and